โอเคครับวันนี้เราอยู่ในหน้าเว็บของ AW8 นะครับ เราจะมาปั่นสล็อตค่าย PP นะครับทุกคน เราก็จะมาดูเกมที่เราจะเล่นกันเลยนะครับ มาขอเลือกเกมก่อนนะครับทุกคน เราจะเล่นเป็นเกมไหนดีนะครับ มีเกมเยอะมากเลยนะครับทุกคน เราก็จะมาดูว่า มีเกมไหนที่เราอยากจะเล่นบ้าง ผมก็เล่นเป็นเกมล่างๆนะทุกคน เกมที่ยังไม่เคยเล่นนะทุกคน เล่นเกมนี้ดีกว่าทุกคนนี่ เหมือนเทพเจ้าทอปะ มาแล้วครับทุกคนทุน 2,000 นะทุกคนมา เราเบสที่ 56 ทุกคน ออโต้100 รอบไปเลย เว็บ AW ก็มีโปรโมชั่นฝาก 500 รับ 500 นะทุกคนนะ ทุกคนมาแล้วใช่ป่ะ รอบแรกก็ได้ 600 แล้วเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย ยีด 1,000 ทุกคน โอ้โห ตอนนี้ 3,000 แล้ว ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะทุกคนนะ มาอันนี้อะไร free spin มา วงล้อ ทุกคนเราจะได้อะไรทุกคน ว่าต้องได้วงล้อเนี่ย นี่วงล้อทุกคน free spin 5ทุกคน โอ้โหมาทุกคน รอบแรกทุกคน รอบแรก 2,000 โอ้ ต่อไปทุกคนเลยอีกถึง3รอบเนี่ย ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มไลน์ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับทุกคน มาทุกคน ต่อเรื่อยๆเลย นี่ ได้ 2,000 แล้วนี่ 2,700 มาทุกคนรอบสุดท้าย โหรอบสุดท้ายได้ เมื่อรวมๆแล้ว ทุน 2,000 นะทุกคน เราได้กำไรประมาณ น่าจะ 4,000 นะทุกคน โอ้โห ผมว่าก็ได้เยอะเหมือนกันนะทุกคนเนาะผมขอพอแค่นี้ดีกว่านะทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ